วัสดีครับพี่น้องชาวซันดานะฮะวันนี้ จะมา ทำคลิปให้ดูเรื่อง เหล็กเก็บมุ้งคอกวัว ตะขอเก็บมุ้งนะฮะตะขอเก็บมุ้งตัวนี้เป็นไม้เก็บผมใช้เศษท่อ PVC มาดัดแปลง ใครจะเอาไปใช้ก็เอาถอดได้ประกอบได้ หรือจะทำเป็นไม้งามเลยก็ได้ฮะตัดเอาไม้ที่เป็นง่ามให้มันกว้างหน่อยเวลาเราเก็บมันก็จะสะดวก ผมมีเศษท่อ PVC เยอะก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ ก็ตามนี้ฮะเหล็กที่ใช้เกาะนี่ ให้ออกนะครับ ให้ยึด ถ้าเป็นไม้ก็ให้ใส่เหล็กหน้าแปลนแล้วก็ยิงจับ เวลายึดก็ให้ยึดล่นมาจากผ้ามุ้งในประมาณอันนี้มันกว้างไปสัก10 เซนก็พอ ปลายเหล็กตัวนี้ฮะปลายเหล็กตะขอนี่ ให้โค้งเข้ามาอีกหน่อยจะดีมากเวลา ที่ ลมพัดมานี่ มุ้งมาชนนี่มันจะได้ไม่เกี่ยวมุ้งขาด ให้ดัดเหล็กโค้งเข้ามานิดหนึ่ง หลบมุมเขาเรียกว่าหลบมุมหน่อยหนึ่งอันนี้มันไม่ได้ทำอันนี้มันทดลอง นะฮะ ก็ทำเป็นระยะห่างประมาณ 1.20 เมตร จะดี1.20 เมตร 50 จะดีจะพอดีมุ้งจะไม่หย่อนไม่ย้อยไม่ย้วย การเก็บก็จะเก็บแบบนี้ฮะ ผมก็จะไล่ไป ไล่เก็บผ้าไป ก็เกาะเข้าไป ก็เป็นตัวไปฮะเก็บมุ้ง ก็จะเดินไล่เอานะฮะไม่ได้ไปเป็นจุดไล่ไปเพื่อให้มุ้งมันตึง เพื่อให้มุ้งตึงอยู่ตลอดก็เก็บไปเรื่อยๆ ครับ ความกว้างของไม้งามเนี่ย ก็แล้วแต่ผ้ามุ้งเราลึกแค่ไหนกว้างหน่อยกว่านี้ก็จะดีอันนี้ผมเก็บเศษท่อ PVC มาใส่ ก็เลยเอาตามท่อ ก็ประมาณนี้ฮะง่ายๆครับง่ายๆ เนี่ยตัวนี้จะดีตัวนี้มันเหล็กมันจะหลบมุมพอดี โค้งของเหล็กนี่ใช้เหล็กเส้น2 หุนฮะ เวลาลมพัดมา มันจะได้ไม่มาเกี่ยวมุ้งขาด แล้วก็เวลาติดมุ้งให้ติดเข้ามาประมาณ ห่างจากมุ้งอันนี้มันไม่ถูกต้องตัวนี้ ช่างเขาทำไม่ถูกให้ติดเข้ามาประมาณ15 เซน ให้ปลายตะขอเนี่ยห่างจากมุ้ง15 เซนจะดี10 เซน15 เซนปลายตะขอนะปลายตะขอกับมุ้งเนี่ยให้ห่างกันประมาณ15 เซน มันจะตัดปัญหาเรื่องลมพัดมากลางคืนแล้วก็ มาเกี่ยวเนี่ยเห็นไหมปลายตะขอไม่ถูกมันก็จะเกี่ยวมุ้งเป็นรู <coughs> นี่ก็จะแต่งตะขอมาอยู่นี่ใหม่ ให้ขยับมาใหม่ตัวนี้ไม่ถูก ตัวนี้ตะขอที่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มุ้งเข้ามามันก็จะหลบมุมพอดีมันจะไม่เกี่ยวมุ้ง <coughs> ปลายตะขอโค้งเข้ามาแล้วก็ตัวนี้ ปลายตะขอผมก็จะดัดโค้งเข้ามา อย่างนี้สวยเลย มุ้งมาสีก็ไม่มีเกี่ยวขาด เห็นไหมฮะไม่มีรอยเกี่ยว ทีนี้เก็บให้ดูนะครับได้เก็บมุ้ง ก็เก็บเดินดันไปเรื่อยๆ เดินดันไปครับ ดันไปเก็บไป ถ้าไปยืน ทีละตะขอ ผ้ามุ้งมันจะย้วยย้วยหน่อยมันจะไม่สวยเนี่ย ก็ไล่ไปเลยผมก็จะดันไปแบบนี้ ดันไปนะฮะดันไปเรื่อยๆ ครับแล้วก็เกี่ยว ก็จะคล้องเอามุ้ง นี่ครับ จะเกี่ยว ลองดูนะครับลองไปใช้ดู เผื่อใคร มีปัญหาเรื่องการเก็บมุ้ง หรือว่ามีแนวคิดอะไรที่ดีกว่านี้ก็ช่วยแนะนำด้วย แต่สำหรับที่ นำโชคฟาร์มนะฮะอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นก็จะใช้วิธีง่ายๆหาวัสดุง่ายๆหรือผมมองอยู่ว่าใครมีโครง เป็นโครงไม้เนี่ย ไปหาตัดไม้ที่เป็นตะขอมาตอกใส่นี่ ก็จะเป็น ที่เกาะมุ้งเลย ไม่ต้องใช้เหล็กก็ได้นะ ไม้ที่เป็นไม้ง่ามอ่ะ แล้วก็ตอกใส่ แปรตัวนี้แล้วก็ห้อยลงมามันก็ใช้แทนเหล็กได้นะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องไม่ต้องใช้เหล็กเสมอไป หาไอ้ที่มันง่ายสำหรับตัวเองแล้วก็ประหยัด นี่ครับ ผมก็จะทำแค่นี้เช้าๆ ก่อนปล่อยวัว นี่ฮะ ก็จะเก็บตัวนี้อ่ะตัวนี้ถูกวางเป็นแนว ห่างจากผ้ามุ้ง10 เซนนะฮะแถวนี้ จะทั้งแนวเลย แถวนี้จะดะง่ายจะดีมาก ตัดเรื่องปัญหา มุ้งมาเกี่ยว มุ้งมาเกี่ยวไอ้ เหล็กขาด นี่ครับ โอเคครับ คอกนำโชคฟาร์มบ้านไผ่ก็จะมีอยู่แค่นี้ไอ้โชคสวัสดีครับ โชคสวัสดีครับยัง นี่ครับเจ้านำโชคพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม นำเข้าจากอเมริกา ตาเป็นไรเจ็บตาเหรอ มา